สวัสดีครับ ผมคาร์เลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถกระบะที่ราคาไม่เกิน 200,000 บาท เริ่มต้นที่ 150,000 บาท แต่ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับสำหรับนี่ก็เป็นช่องใหม่นะครับของการเลสซิ่ง Channel ชื่อว่าช่องตำรารถสำหรับช่องนี้จะเอาไว้พูดคุยเรื่องของรถยนต์มือสองนะครับ เราจะแยกออกมาพูดคุยเรื่องรถยนต์มือสองอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับวันนี้จะนำเสนอเป็นราคารถกระบะที่ไม่เกิน 200,000 บาทนะฮะ แล้วก็ไม่ต่ำกว่า 150,000 บาท ราคาอยู่ประมาณนี้ ต้องบอกว่ามีแต่รุ่นที่น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ เริ่มต้นจากรุ่นแรกที่จะนำเสนอนะครับ ก็คือ Mazda BT50 สำหรับ Mazda BT50 โฉมที่ราคาไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ก็จะเรียกกันว่าโฉมแรกนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวแรกของทาง BT50 สำหรับตัว Mazda BT50 นะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูใหม่ดูดีมากๆนะครับ แต่ว่าทางด้าน Mazda BT50 เนี่ยเขาจะมีคู่แฝดอยู่นะครับ ก็คือทางด้านของแบรนด์ Ford เป็น Ford Ranger นะฮะ ก็จะเป็นคู่แฝดทำอะไรคล้ายๆกัน แต่รูปร่างหน้าตาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับ Mazda BT50 เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยราคาไม่เกิน 200,000 บาทเนี่ยหาได้ทั่วไปในช่วงกลางปี 2020 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวยกสูงอาจจะยังราคาสูงมากๆอยู่นะครับ เพราะตัวเตี้ยกับตัวยกสูงเนี่ยราคาจะค่อนข้างจะกระโดดห่างกันเยอะ แต่ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับ ภายในสวย ภายนอกก็สวย ถือว่าเป็นรถที่ลงตัวและราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับกันปีต่อปีเนี่ยถือว่าได้ปีที่สูงมากสำหรับ Mazda ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ก็คือ Mitsubishi Triton สำหรับ Mitsubishi Triton ที่ราคาไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ก็คือ Mitsubishi Triton โฉมแรกนะครับ ก็คือเป็นโฉมแรกของทางไททันนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็เหมือนกันนะฮะสำหรับทางด้านของ Triton เนี่ยถ้าเป็นตัวยกสูงราคาจะยังสูงมากๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวกระบะเตี้ยไม่ว่าจะเป็นแคปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเดียวหรือ 4 ประตู ราคาปัจจุบันเนี่ยไม่เกิน 200,000 บาทหาได้ทั่วไปนะครับสำหรับในช่วงกลางปี 2020 นะฮะ Triton เนี่ยเป็นตัวที่ปีต้องบอกว่าไม่ถึงกับสูงมากนะครับ ก็อยู่ระดับกลางๆนะราคาปีเนี่ยเกาะกลุ่มอยู่ประมาณ 2,500 2,600 โชคดีก็ 2,700 ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยโดนใจขาแรงแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูยี่ห้อต่อมานะครับสำหรับยี่ห้อต่อมา Toyota Vigo สำหรับ Toyota Vigo ตัวนี้ก็เป็นโฉมแรกเหมือนกันนะครับ ปีประมาณ 2005 นะฮะแต่จริงๆเขาจะเริ่มต้น 2004 ก็มีมั่งบางคันนะครับ ถ้าเป็นปีประมาณเนี้ยนะฮะ2004 2005 2006 ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่า 200,000 มีให้เห็นทั่วไปแล้วนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะถ้าเป็นแบรนด์ตัวเป็นแบรนด์หลักอย่างเงี้ยอย่างโตโยต้าอย่างนี้นะครับอย่างอีซูซุอย่างเงี้ย เวลาราคามันอยู่เรียกว่าต่ำๆอย่างนี้นะครับสภาพก็อาจจะไม่สวยเท่าที่อยู่ในรูปนะฮะก็อาจจะมีตำหนิมั่งนะฮะอาจจะมีนั่นมีนี่ชำรุดมั่งแต่ถ้าคันสวยๆปิ๊งๆเลยนะครับสำหรับตัว Toyota กับ Isuzu เนี่ยราคาเขาจะสูงสักหน่อยนะครับพวกตัวท็อปพวกตัว G อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับไม่ซีเรียสมากก็ขี่ตัว J ก็ได้ตัว E ก็ได้สภาพ ขอให้เครื่องดีนะฮะก็ถือว่าน่าใช้สำหรับ Vigo ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือ Nissan Navara เป็นโฉมแรกเหมือนกันนะครับ Nissan Navara โฉมแรกนะครับถือว่าเป็นตัวที่การเลซิ่งค่อนข้างจะชอบมากๆนะครับคือทางผมเนี่ยถ้าถามว่า รถมือ2นะชอบยี่ห้อไหนนะครับก็แน่นอน Toyota Isuzu มาก่อนเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าลองๆไปล่ะผมก็ชอบนิสสันนะครับเพราะนิสสันเนี่ยถ้าพูด ตรงๆบ้านๆนะเนาะไม่ค่อยมีคนเอามาแต่งกันนะครับ เวลาเราได้เป็นรถมือ2มาสภาพจะค่อนข้างเดิมนะฮะก็คือ แม็กล้อแม็กก็เดิมสีสันก็เดิมภายในก็เดิมนะครับถือว่าเป็นรถที่ถ้ามองในแง่ความเดิมความสดใสสวยงามกลิ่นหอมๆนะครับนิสสันเนี่ยถือว่าทำได้ดี อันนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับในประเทศไทยที่ทำเกียร์เป็น6เกียร์ด้วยนะครับก็วิ่งไหลๆยาวๆเลยเปิดแคปได้อีกต่างหากนะฮะถือว่าเป็นรถที่ น่าใช้มากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับนิสสันนาวาร่าแต่ต้องเป็นตัวเตี้ยนะถ้าเป็นตัวยกสูงของเขาคาลิเบอร์อาจจะแพงสักหน่อยนะครับ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับยี่ห้อต่อมาก็คือแบรนด์ Ford Ranger สำหรับ Ford Ranger ตัวนี้นะครับจะเป็นโฉมประมาณปี 2007 ขึ้นไปนะฮะ 2007 2008 โฉมนี้อย่างที่แจ้งนะครับเขาจะมีคู่แฝดก็คือ Mazda BT50 โฉมแรกนะครับ ภายในเหมือนกันเลยเครื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาภายนอกก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับแบรนด์ Ford เองจุดเด่นของแบรนด์ Ford แต่ไหนแต่ไรนะครับเรื่องความแกร่งเรื่องเทคโนโลยีที่ให้มามากกว่านะครับเรื่องสมรรถนะที่พยายามให้สูงกว่า แบรนด์ Ford ทำได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะภายในสวยนะฮะภายในสวยขับดีเครื่องแน่นแต่ว่า Ford รถมือ2นะครับสำหรับ Ford ทางการเลซิ่งก็ต้องเตือนทุกคลิปนะครับว่าเพื่อนๆสมาชิกต้องดูเรื่องของอะไหล่ก่อนล่วงหน้านะครับต้องหาอะไหล่ล่วงหน้าถ้าเกิดว่ามันเสียมันหายมาเราซ่อมยังไงนะครับต้องดูไว้ก่อน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ซ่อมหรอกครับนอกจากจะโชคไม่ดีจริงๆทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ก็คือ Mitsubishi Strada สำหรับ Mitsubishi Strada ตัวที่ราคาเฉียด 200,000 นะครับแนะนำว่าเป็น Strada Grandis เลยนะครับ Grandis ก็คือตัวที่เป็นตัวยกสูง 4 wheel ของเขาเลยนะครับ สำหรับตัว Grandis เนี่ย ทางการเลสซิ่งเคยผ่านตานะครับ ก็จะมีเครื่อง 2008 นะ2008 2005 ก็มีนะ ปัจจุบันก็ใช้อยู่เป็น 2005 เทอร์โบนะครับ ตัว 2008 ก็แหมต้องบอกว่าเครื่องก็ใหญ่น่าดูเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเรื่องความ smart เรื่องความดูดีเนี่ยผมมองว่า Grandis ยังดูดีมากๆ เพราะว่าได้ตัวยกสูงเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบราคาไม่เกิน 200,000 นะฮะตัว มิตซูบิชิ Grandis เนี่ยเป็น 4 wheel แท้ๆอีกต่างหากนะครับ แต่ถ้าใครแบบ ขี้เกียจซ่อมนะขี้เกียจดูแลก็ไม่ต้องซื้อ 4 wheel มาใช้นะใช้ตัวธรรมดาดีกว่านะแต่ว่ายุคสมัยนั้นตัวยกสูงเป็น 4 wheel ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็จะเป็น 4 wheel ตัว Highlander ยังไม่มีนะครับ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ก็คือ Suzuki Carry สำหรับ Suzuki Carry ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัว mini truck นะครับ ใช้เครื่องเบนซิน หลาย ๆ ท่านอาจจะมองไม่สะใจนะฮะสำหรับแฟนกระบะหลาย ๆ ท่าน แต่ทางการเลสซิ่งอยากนำเสนอ เพราะว่าถ้าท่านคิดว่าแบบเอาไปขนข้าวขนของนะครับ ค้าขาย ประมาณอย่างนี้นะครับรถหาเงินหาทอง รถประมาณนี้ถึงจะบรรทุกหนักไม่ได้นะครับ แต่ว่ากระบะเขาก็กว้างพอสมควรนะฮะถ้าไม่หนักมากบรรทุกประมาณตันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยรถ Suzuki Carry ถือว่าเป็นรถที่ดีมาก สำหรับโฉมตัวที่ราคาไม่เกิน 200,000 บาท ตอนนี้เป็นตัวโฉมลายสติกเกอร์คาดแล้วนะครับ ก็คือประมาณปี 2014 2015 2016 ขึ้นไปนะฮะ สำหรับ Carry เอง ก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าศูนย์บริการเขามีทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นยี่ห้อแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนสำหรับกระบะในประเทศไทยเรานะครับ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ยี่ห้อต่อมาก็คือ Chevrolet Colorado สำหรับ Chevrolet Colorado นะฮะตัวที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาท ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นเชฟตา 2 ชั้น แต่ว่าเป็นเครื่อง Common Rail ก็ได้นะครับ คือทางด้านตา 2 ชั้นมันจะมีอยู่ 2 เครื่องนะครับ ก็คือเครื่อง DI กับเครื่อง Common Rail แต่ถ้าเป็น DI เนี่ยก็เป็นเครื่องรุ่นเก่าสักนิดนึงนะครับก็จะราคาไม่ค่อยสูงแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง Common Rail ก็ดูเป็นคันๆไปนะครับ แต่จริงๆก็ราคาไม่ค่อยสูงเหมือนกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่เล่นเป็นเครื่อง Common Rail เนี่ยสำหรับเจ้า Chevrolet เนี่ยข้อดีของเขานะครับก็คือเขาใช้อะไหล่ร่วมกันกับทาง D-Max ได้ คือพูดง่ายๆว่าอะไหล่นี่บานเบอะเลยนะครับ หรือถ้าโชคดีกว่านั้นเพื่อนๆสมาชิกอาจจะได้เป็นตัวยกสูงเลยนะฮะถ้าตัวได้ตัวยกสูงมาในราคาไม่เกิน 200,000 บาทเนี่ยผมว่าถือว่า โอเคสุดๆนะครับสำหรับเจ้า Chevrolet Colorado โฉมแรกตา 2 ชั้น ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ยี่ห้อต่อมาก็คือ Isuzu D-Max โฉมแรกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวโฉมแรกเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 เครื่องนะครับ เป็นเครื่อง DI กับเครื่อง Common Rail แต่ตัวที่นำเสนอนี่ก็คือเครื่อง Common Rail เลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวราคาไม่เกิน 200,000 บาท แต่ว่านะครับต้องแจ้งก่อนว่าอาจจะเป็นตัวเตี้ยนะครับ อาจจะเป็นตัวเตี้ยตัวส่วนตัวยกสูงเนี่ยราคาก็ยังเกิน 200,000 อยู่นะฮะ สำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะครับถ้าเป็นตัวไม่ถึงกระท็อปมาก สภาพไม่ปิ๊งนางฟ้ามากมายนะครับราคาประมาณไม่เกิน 200,000 บาทนะ170,000 180,000 190,000ผมว่าพอจะหาได้ทั่วไปแล้วสำหรับปัจจุบันนี้นะครับ จุดเด่นของทาง Isuzu แน่นอนนะครับเป็นแบรนด์ที่อะไหล่เยอะมากในประเทศไทย ศูนย์บริการก็เยอะนะครับ แล้วราคาขายต่อก็ถือว่าดีนะฮะถ้าซื้อรถประมาณอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นรถมือ2เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหอยู่ในระดับท็อปเลยนะครับของทางรถมือ 2 ประเทศไทยเรา ก็คือ Isuzu D-Max นี่แหละครับ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับเป็นยี่ห้อสุดท้ายที่ทางเลสซิ่งอยากนำเสนอนะครับก็คือ Toyota Tiger เป็นโฉม D4D สำหรับ Toyota Tiger นะครับเขาจะมี 2 ตัว ก็คือตัวที่เป็น D4D นะครับ กับตัวที่เป็นตัวแรกนะครับ แต่สำหรับตัว D4D เนี่ยปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าราคาไม่เกิน 200,000 บาทมีบ้างบางคันแล้วนะครับที่อาจจะเป็นตัว 4 wheel เลยนะครับก็คือ Sport Cruiser อะไรไปนู่นเลยนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะอาจจะได้คันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเป็นตัวยกสูงนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยหาได้ทั่วไปแล้วนะครับราคาไม่เกิน 200,000 บาท ก็เพื่อนๆสมาชิกก็ดูเป็นคันๆไปแล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่รถโตโยต้าซื้อไปซ่อมง่ายอยู่แล้วนะครับ ดูแลง่ายรถพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยนะครับทางการเลสซิ่งเชียร์ทั้งคู่เลยถ้าเป็นเครื่อง D4D นะครับถือว่าเป็น ตัวที่เครื่องดีนะครับเครื่องดีภายนอกดีภายในสวย การซ่อมแซมการตกแต่งอะไรให้มันดีขึ้นถือว่าทำได้ง่ายนะครับสำหรับ Toyota นะนี้ก็เป็นรุ่นที่ราคาไม่เกิน 200,000 บาทนะครับเริ่มต้นที่ 150,000 บาทไม่เกิน 200,000 บาทที่การเลสซิ่งอยากนำเสนอนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระบะที่น่าใช้นะผมว่าน่าใช้แทบทุกรุ่นแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเครื่อง common rail กันหมดแล้วนะครับและตอนนี้ราคามันดันลงมาเยอะ สำหรับนี่ก็เป็นช่องใหม่นะครับช่องตำรารถของช่องการเลสซิ่งเดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกฝากติดตามด้วยนะครับจะพูดคุยเรื่องของรถมือ2เทคนิคดูรถมือ2นะฮะเรื่องของสินเชื่อต่างๆอะไรพวกนี้เราจะมารวมกันที่ ช่องนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ